เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Fighting Falcon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความสามารถหลากหลายและได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันสมัยและตอบสนองต่อภารกิจทางทหารในยุคใหม่ เอฟ สิบหก ได้รับการออกแบบโดยบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินโดยมีจุดเด่นที่การควบคุมคล่องตัว ความเร็วสูงและการติดตั้งระบบอาวุธที่หลากหลาย พร้อมความสามารถในการบินในทุกสภาพอากาศ เอฟ สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำและรวดเร็วขึ้น พร้อมทั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare System ที่สามารถรบกวนหรือป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Link สิบหก สำหรับการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่น ช่วยให้การตัดสินใจในสนามรบมีประสิทธิภาพสูงสุด โครงสร้างของ เอฟ สิบหก ทำจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมเพื่อเพิ่มความเร็วและความคล่องตัวในอากาศ เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า ที่ใช้ในรุ่น สองพันยี่สิบหก ให้แรงขับสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้เกินมัคสอง ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง อีกทั้งยังมีระยะทำการไกลถึง สี่พันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม ห้องนักบินของ เอฟ สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก เป็นแบบ Glass Cockpit พร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลและ เอช ยู ดี Head Up Display ที่ช่วยให้นักบินมองข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบหมวก เอช เอ็ม ดี Helmet Mounted Display ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถควบคุมอาวุธโดยใช้การหันศีรษะและสายตา ในส่วนของอาวุธ เอฟ สิบหก สามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม รวมทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ และอากาศสู่พื้นเช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า มาเวริก และระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม หรือปัฟเว นอกจากนี้ยังมีปืนอากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง วุลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ติดตั้งภายในตัวลำ เอฟ สิบหก Fighting Falcon ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ทรงพลังและทันสมัย พร้อมปฏิบัติภารกิจทั้งป้องกันและโจมตีได้ในทุกสภาพการ ถือเป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลกในยุคที่เทคโนโลยีการรบทางอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว